ซึ่งในอีก สาม ปีข้างหน้า โมโตจีพี จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อดอน่าได้เปลี่ยนกฎระเบียบใหม่ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และจะส่งผลต่อการออกแบบและการพัฒนารถแข่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยค่ายรถต่างเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ เช่นเดียวกับ yamaha โดยบาโตลินีผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคของ yamaha ได้ออกมาเปิดเผยมุมมองของทีมต่อประเด็นนี้ว่า yamaha ยังไม่ได้ข้อสรุปสุดท้ายเกี่ยวกับแนวคิดในการออกแบบสำหรับรถในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เรากำลังหารือเรื่องพื้นฐานเครื่องยนต์ใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแนวคิดขั้นสุดท้าย ซึ่งบาโตลินีมองว่า yamaha อาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์แบบสูบ วี ซึ่งเขามองว่าเครื่องยนต์แบบสูบเรียงที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีข้อดีอยู่หลายอย่างเช่นกัน ทั้งการออกแบบที่มีเหตุผลและความซับซ้อนที่น้อยกว่า และไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้เครื่องสูบ วี เพียงเพราะกฎใหม่จากเดิม หนึ่งพัน ซีซี มาเป็น แปดร้อยห้าสิบ ซีซี แต่อย่างไรก็ตาม บาโตลินีก็ยืนยันว่า yamaha กำลังศึกษาเครื่องยนต์ทั้งสองแบบอย่างละเอียด ในโลกที่สมบูรณ์แบบ เราจำเป็นต้องตรวจสอบทั้งสองตัวแปร แม้ว่าตอนนี้ผมจะยังให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ แต่เราจำเป็นต้องสรุปคอนเซปต์ของเราให้ได้ก่อนเริ่มฤดูกาลหน้า และก็หวังว่าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะพา yamaha กลับสู่ความยิ่งใหญ่ใน โมโตจีพี ได้อีกครั้ง และทั้งหมดก็คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ